มาซ้ำอีกรอบค่ะ รักนาโคก อยู่บ้านแท่น อันนี้เป็นรอบที่สอง อันนี้ทางเขา
นอนนึกว่า
ตอนนั้นมามันสีแบบ
ว่าดอดีกับเอ้ย
เขาเขียวอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เหลืองแล้ว อันนี้ทางเข้า บอกก่อนเด้อถ้าใครจะมาต้องจองก่อน walk in มาไม่ได้ค่ะ ถึงแล้ว
มีน้ำด้วย
ถึงแล้ว ลงมาแล้ว อันนี้คือรักนาโคก เออ มันเป็นเหมือนสามมิติ อันนี้เป็นแบบ ที่แรกยางเขามาดูว่ามันของจริงเพราะยางเขาว่าคักๆ อันนี้เป็นภาพวาด มีจริงอยู่อย่างเดียว ขวดเหล้าก็ขวดเบียร์โอ้ภาพวาด
เป๊ะกันขนาด อันเหมือนจริงก็อันนี้
โอ้โห เหมือนจริงมาก นี่ค่ะ อันนี้ทางเข้ามา แล้วเราก็
อย่างเหมือนบ้าน
นี่ มาติดต่อห้องพักกัน ต่อไปอันนี้ค่ะ หนูสีผ้ามาเบิงห้องพัก ซึ่งไม่ได้ได้ห้อง Family เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ จองไม่ทันเต็มหมดแล้ว เปิดชแวบ มีพัดลมตัวหนึ่ง อันนี้ห้องโถงใหญ่ค่ะ นอนได้ สี่ถึงหกท่าน แล้วแต่เด้อตัวใหญ่ตัวน้อย เตียงขนาดหกฟุตค่ะ สิ่งที่เฮาได้ตรงนี้คือความสะอาดบ่ต้องห่วงสุดยอด นี่เตียง
ได้อยากได้
สุดยอด พัดลมมีสองเครื่องให้ค่ะ แล้วก็มีมีแอร์ตั้งโต๊ะ แล้วก็มีบรรยากาศแบบวิวเขาล่ม อันนี้แต่เกียวยากเนาะโอ้ตอนมามันก็ตั้งอยู่ค่ะ มันก็สิคือว่าล่ะเนาะ อันนี้ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสะอาดมาก อันนี้ให้จริงๆเลยเรื่องความสะอาดนี่สุดยอด
ยอด
สุดยอด
ยอดไหม
อันนี้นี่กิมมิกสบู่นกแก้ว อันนี้ยังเนี่ย พีน่า
มีหน้าเหรอ
แล้วก็จะมีฝักบัวให้ด้วย แต่ ไม่มีเอ่อเครื่องทำน้ำอุ่น ว่าเป็นอย่างดักเนาะ นี่ อันนี้คือรีวิวห้องน้ำ อันนี้ได้อยู่ค่ะ บรรยากาศกสิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มีมุงให้พร้อมยามมื้อคืนป้องกันยุงหามไปไว้ข้างนอก อ่าสะอาดค่ะ เรื่องความสะอาดให้เลย ส่วนนี้ก็เป็นอ c เซสซอรี่แนวตกตอกตกแต่ง มันก็สิได้กลิ่นอายของยุคอีพออีแม่เฮา อันนี้เภสัชแปลงเภสัชอันนี้มองเลยะกลิ่นดีมาก <laughs> อันนี้ไอโอเดิม ใครทาก็มองเลยะ อันนี้ยา ยาผงตราโยคี
ตัดเดินมาบอก
คืออย่างเนี่ย
กิโลไอก็เขา
เขาใช้ทำอะไรโยคี
โยคีเอาที่หนูใช้ไงแป้งโยคีอะ
อันนี้อันนี้ด้วย
ทาแก้ผดผื่นคันเย็นๆน่ะ
อ๋อ อันนี้คีเคฟอันนี้เคยกิน อันนี้กันยายนวันที่สิบห้า อันนี้ พิเศษพาวเวอร์
ตาลุ่มซูซีบ
ตาล่มชูชีพ อันนี้เอาไว้แต้มสิวดิจือได้ตอน โอ้ยอือตก อันนี้สปริงซองอยู่ในความทรงจำหนูเลยเนี่ย แต่ว่าปกติยุคหนูมันสิแถมลิปสติกน้ำสิบห้าบาทตอนนั้นจือได้ ส่วนอันนี้แป้งสปริงซอง อันนี้ นำเข้าจากลอนดอนค่ะ อังกฤษตางู
สเน็คแบรนด์
ส่วนนี้เพื่อนร่วมทาง อันนี้เรามาซ้ำรอบสองแล้วค่ะ เพื่อนกอดข้อปั่นเซียว
เซลาลิลาลาวิลาลิลาลาวิลาลิลา
เอออัน ธรรมชาติบำบัดค่ะ ดีจริงๆ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเอา welcome drink มาพอดีนี่
เดี๋ยวเขาดิ้ง
อันนี้ wel welcome drink ก็คือ
Welcome นี้ก็คือยินดีต้อนรับให้กิน
เมนูเมนูต้อนรับ
กินได้ใช่ไหมอ่ะ
กินได้มากินเร็ว
เครื่องดื่มเขาไว้ต้อนรับเรา
น้ำเนี่ย
อันนี้ welcome drink มีอะไรบ้างคะอันนี้อะไรเนี่ย
อร่อยมาก หนู หนูซิดมือป้าไม่ได้
เออเป็นน้ำเก๊กฮวยค่ะ
น้ำเต็กฮวยอันนี้ค่ะ
มีมะตูมค่ะ
มะตูม
อัญชันแล้วก็ใบเตยนะคะ
อัญชันใบเตย
อ๋อ อันนี้คือ welcome drink แล้วก็
อันนี้ของป้าอันใหญ่สุด
ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ที่นี่เขาจะเสิร์ฟด้วย ส้มโอบ้านแท่นขึ้นชื่ออยู่แล้ว
พี่เขาบอกว่าส้มโอแป้น
แม่น
ส้มโอบ้านแท่น
ไม่ใช่บอกว่าส้มโอสวายว่างั้น มัน
ฮะ
มันจะเปรี้ยวหน่อยรอบนี้ส้มโอมันหมดแล้วแกเลยบอกว่าส้มโอสวาย
เอ่อ เป็นเป็นทวายก็คือนอกฤดูค่ะ
อ๋อ
อ๋อ สบายแปลว่าอะไรนะคะ
เป็นเป็นทวายก็คือเป็นนอกฤดูเลยค่ะ
ส้มโอนอกฤดู แต่ที่จริงก็คือส้มโอบ้านแท่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของ
อ๋อมันก็เลย
ใช่
เขาเป็นบ้านแท่น
มันก็เลยเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ก็คือจังเขานั่นล่ะหน้าปางหน้าปีนั่นล่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อปะตุ้ยแน่นอนนี่ดีค่ะ
รสชาติจะไม่ค่อยถึงนะคะ
อ๋อนี่
ค่ะ แต่ว่าถ้ารสชาติแบบฤดูของเขาจริงๆเขาก็จะอร่อยแล้วก็
จะหวาน
อ่ะ
แม่อุ้ยดูสิ
ส่วนหนูจะลองอันนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวค่ะ
ตามสบายนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
อื้อหือ
พูดอะพูดอะ
มีมีด้วย
แซ่บกว่าเราก็เบียร์ขึ้นมาพากันกิน
มีมีมีด้วย
อืมป้าอุ้ยได้น้ำมะตูม
น้ำอะไรนะ
อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมะตูมเหรอ ไม่ได้ชนตัว
เฮ้ยน้ำอะไร
ไม่ได้ชนกลิน
น้ำมัน
ห่วย
ห้วย คือของในแก้วใหญ่ก็มูแหม่
อืมผม
อันนี้ test test เฉยๆนะคะ
บอกว่ามีน้ำอะไร
ไหนป้าอุ้ยชิม
โอ้โห มาแล้วค่ะ อันนี้คือมื้อเย็นนี่พี่เขาจะเสิร์ฟมาแบบนี้ นี่ส้มตำอู้อันนี้ต้มไก่บ้าน
ค่ะ
โอ้โห มีหมกด้วย
หมกหน่อไม้
อันนี้คือมื้อเย็นของวันนี้ค่ะ อันนี้หอยนา
อย่าจิ้มอ่ะ
ปูจี้ข้าวเหนียวห่อนๆ
อย่าจิ้มเนี่ย
อีกทางนึงเอาไปตรงนู้นเลยค่ะ
ใครมาเอาทั้งพี่อีกอ่ะ
มานี่มานี่โทรศัพท์ให้มา
มาบัดที่นี่ข้าวแลงก็สิมีข้าวเหนียวฮ้อนๆมาให้ อันนี้อยู่ในเซตเลยค่ะ เขาจะสิเตรียมไว้ให้เฮาแต่ว่าถ้าเฮาอยากกินเมนูอีหยังเพิ่มเฮาก็
อุ้ย
งั้น
สามารถ
ถ้าอย่างนี้แล้วไม่ก็ไม่กินของอ่ะ
สั่งเติมได้ ซิมดูต้มไก่บ้าน
เล่นกับอุ้ย
หืม
ลาบมียังหือ ลาบปลาบ่
เป็นได้
ฮอนเดอร์ฮอนเดอร์
ฮ้อนๆส่วนหนูขออันนี้ก่อนค่ะ
เอาอามพี่แม่เอา
เมนูโปรด กีอีกระปู
ทุกอย่างแหละไป
มันหากินยากอีดีเด้ออีกระปูนะโอ้ตายสิ
เอาบักหอยมาแน่อันเด็กน้อยมากินบักหอย
นี่เหลืองเหลือง
เอาสิ แบ่งกันหน่อยค่ะ
อืม the best
อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอา
อืม
เอาตรงนี้ลูกดูเสียบเข้าไป
อามอาม เอาไปเพิ่นเพิ่นเบิ่งบ้าวเท่า
เนี่ยทำแบบเนี้ย
เอาเนี่ยอืมนั่นไง เอาทีนี้กิน
หากินหอย
อืม
อืม
ถ่ายซ้ำเลยพี่อ๋อยคุณ
อันนี้หอยหน้า
กิน ไม่
มาให้กูป้อนไหม
ไม่ไม่ให้ป้าอ้วนไม่ป้อน ของเธอไม่ป้อน
อันพี่พื้นให้นะ
ให้ป้าอุ้ยป้อนดิ
ส่วนอันนี้หอยหน้า
อ่ะอ้ำก่อน
ไม่
นี่
เตอให้เพิ่นกินกับบักหอยก็ก็กินรสพอเขามันก็อยู่กับเฮาตลอดเพิ่นบ่ได้เก็บไปดอก
หอยหน้า กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อืมสุดยอดอามมากินนะ
อืมน้ำจิ้มอยู่นี่บอกเลยว่าสุดยอด
ใช่สุดยอด
อืม ปากกับหลาม
อืมลาบปลามาแสบแหละ
อุ้ยแบงแบงกูบอม แบงได้กินเองวะ
โอ้ยมันอันนี้สิ
ไม่ได้ดอกเขาปาก อืม
อืม เหรอ
อืมแต่วันนี้หวาน
ลองอันนี้
อร่อย
ลองอันนี้
ไม่กินเขา
ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกหน้าพร้อม
อืม
ปลาเนี่ยกินไม่ได้น่าแซ่บ
ไก่
ทำมือให้จับมือ
หรือจะให้อามมากินเลยเหรออาม
ๆอืม
ป้า
ครับ
เทให้เต้นหน่อย
เขียกินตั้งแต่น้อยเนี่ย
อิหยังอ่ะ
เพิ่นบอกว่าปูมันบ่ค่อยได้มันดอกตอนนี้
เว้ยเว้ยเว้ยเฮ้ย
แม่อ๋อยเฉยๆลูกไม่ต้องบอกว่าอะไร
นี่ไงป้าอุ้ยได้แล้ว
อ่ะพี่ปู
ส่วนอันนี้ หน่อไม้เราสดๆจากก่อ ข้างหลังหน้าเราเลยเราไปสับมา หมกใส่หมูสามชั้น
มกน้ำใหม่ที่หมูดิพี่อ๋อย
แม่นจ้ะ
อืม
อือหือ
ขออนุญาตใช้มือค่ะกินแบบนี้แซ่บใส่ซอนใส่บวงมันบ่คือ
มึงรู้เพิ่นเฮ็ดสวยอีแป้งธรรมชาติ
อร่อยค่ะมาเลย บ๊ายบาย